มาดูคลิปนี้ครับ ออกแล้วครับ โอ้โห เอาออกจนได้ครับ
เออทางหน้านี่ก็ไถได้ทางที่ก็ได้เด้อ หวานอยู่เดียวไปอยู่นะ
<laughs> ล้านกลัวหมดเลย
ไถนาก็ได้ตกปลาก็ได้เด้อ
โอ้ ออกแล้วครับ ต่อแกครับ
เอาจับกันได้หรอ
ตัวจะเล็กแต่ก็ไม่ใช่ปัญหาครับ ถือว่าเก่งเลยครับตัวนี้ ขุดเสร็จแล้วก็ดันต่อครับ กว้างสามเมตร ยาว สองร้อย สองร้อยสิบเมตรครับ ดูอะดูอะ ถ้าเป็นรถไถนี่ ล้อหมุนติ้วๆครับ ไม่ไปเลยครับ
คือว่าเราจัก
ตอนนี้ ใช้โซ่ครับ เดินดันเอาสบายเลยครับ ทางตรงไหนเป็นหลุมไม่พอนี่ ขุดครับ ขุดข้างทางมาใส่แล้วก็ ไถต่อไปเลยครับ แต่ถ้าเป็นรถไถนี่ ไถแค่ขอบทางนะครับ แต่แมคโคร มันก็ดีอย่างครับ ใช้งานหนัก เอวนี่โยกหมดแล้วครับ คอนหมดแล้ว ดูครับ แรงไม่แรงดูครับ เดี๋ยว มาดูตอนขุดตออีกตอหนึ่งนะครับ ดูครับ เจ้าต้นไม้ลงครับ
ไปแน่วันนี้ เรามาเลยตัวไป คนที่จะซื้อกันเนาะ
ไอ้เขาเยอะว่าบอกเขาเสีย
ยากไป
บอกอยู่แล้วเขาบอกให้เขาเดือออกให้พี่แล้วว่าเดือ
เที่ยวสบาย ออกหรือออก กว้าง
โอ้ยออกแล้วแฟนก็เปลี่ยนก็ โอ้ยไง
ดูครับ ดูครับ แรงไม่แรงครับ ดูครับ ดูอ่ะ ดูอ่ะ โหดมากเลยครับ ไอ้สะใจเลยครับ นี่เลย ต้นข่อยอยู่ไม่ได้แล้วครับ อยู่ไม่ได้แล้วฉีกลงมาแล้วครับ มาสวัสดีครับ
ไหน
นี่คือแบกไม่คือแบกไม่คือแต่เดี๋ยวนี้
ไปน้องยีนุ้นเนี่ย เดี๋ยวเราไม่ยีนุ้นนะ งานจำเป็น รับหลายอยู่
นี่นี่ ต้นข่อยนี่เหนียวอยู่นะครับ เจอตัวเล็ก หลายปีครับต้นนี้ ผมเกิดมาก็เจอเลยครับต้นนี้ตัวต้นเท่านี้เลยเกิดมา
เรามางานเป็นครับผมเปลี่ยน หมดเลย ก็จะเอาแนวไป
พันมาพันแล้วได้เนาะ
มันเขาไปยองดูงานแบบแดงงานหนึ่ง ไปผมบ้านกันเนี่ย เนี่ยมันเขาไปยองมาผมแก่ไปดู โอ้ยกำลังหัวกำลังหัวหัวกำลังตัว
ยังไงนะ
ตัดหมดเลย
ใส่พ่อถุงด้วย ยัง
อือหือ
เออเก็บมาแล้ว
ยกลอยเลยครับ
เดินมา มากมาเท่าไหร่ เราบอกผมไหม
ครับ เล็กแต่ชื่อครับเล็กแต่ชื่อ
แล้วเนี่ยเรา
แต่กำลังไม่เล็กเลยครับ ทำงานได้แบบสบายๆเลย
เดี๋ยวสบายหลาเขาจะไหนมันว่า มันก็ลำบาก เขาบอกว่าเพี้ยนแค่หยังแต่ไง
ดูครับ ตัวเล็กก็จริงครับแต่ทำงานได้คล่องตัวมากครับ
ได้ได้แล้ว เฮ้ย เก็บ เก็บ เอาลงมาเสียไม่ต้องไปดันแล้วเอาลงมาเสีย
เอาตั้งงาลง
เกียร์ตั้งงานไม่ได้ลงมาเสียไม่ต้องไปดันลงแล้วได้
ตั้งงาลงเพราะมันว่าติดรถ
เกียร์ตัวมาติดเราเอาลงมาเสียแต่ก็เล่นอะไรมาติดขอบเอาป่ะ
สายโหดครับสายโหด
ว่าว่าว่า มันไปบ้านอ่ะ
ครับ
ไม่มา
สำหรับคลิปนี้ก็ ขอลา ไปเพียงเท่านี้ครับ ยังไงก็ฝาก กดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ เพื่อ เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ ฝากช่องนี้ด้วยครับ เอ็ม ดั้มซิ่งครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ